แอนอรดีโผล่ที่สารคามสร้างความงุนงงสงสัยแก่แฟนโซเชียลแอนอรดีไปหยังที่สารคามเรื่องนี้เป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับและมีภาพผ่านโซเชียลแอนอรดีไปโผล่ที่สารคามเป็นภาพที่น่าฮักภาพหนึ่งที่แม่แตนขับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าให้แอนอรดีนั่งท้าย
ไปโอ้ย
เร็ว
เออเออโอ้ยโอ้ยอย่าขับเร็วไหลแม่
มันมีหลายขั้นเรียงอยู่นั่นมีสีส้มขั้นหนึ่ง
เออ
เนี่ย
เออผู้ไปเบิ้งมีสีอย่างแน่ก่อนมีสีส้มกับหยังก่อน
สีส้ม
เออ
มานี่เอาขั้นนี้ละเอาขั้นนี้มันขั้นใหญ่นะ
เออ
ที่สงสัยว่าแอนไปเฮ็ดหยังที่สารคาม การโคจรมาพบกันอีกเทื่อหนึ่งของแอนอรดีในการไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดของเต่าหยองที่ ใส่สำนักงานของบอยศิริชัยในการไลฟ์สดมื้อนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565และมีภาพหนึ่งที่หลุดออกมาเป็นการที่แอนอรดีนั่งท้ายรถที่แม่แตนขับแล่นเล่นในสำนักงาน
ของบอยศิริชัย
และแอนอรดีก็บอกว่ารถคันนี้เป็นการ
ซื้อร่วมกันระหว่างแอนอรดีกับบอยศิริชัย
ที่มีการไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิด ระหว่างแอนอรดีกับบอยศิริชัยเมื่อต้นเดือน
ยอดถล่มทลายจนล้านแตก
เป็นการกลับมาพ้อกันไลฟ์สดกลุ่มปิดกาสีอีกมีเทื่อหนึ่งวันที่ 28 มีนาคม 2565 ที่แอนอรดีร่วมกับบอยศิริชัย ไลฟ์สดร่วมกันโดยเฉพาะ เมื่อนี้ก็มีหลายคนที่เข้ามาไลฟ์สดของเต้ายองในการไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิด แต่ที่ถูกจับจ้องจับตามองกับวันนี้ว่าคนแอนอรดีและบอยศิริชัย EP นี้สิน่าฮัก หรือมีอีหยังที่เฮ็ดให้แฟนประทับใจบ่เดี๋ยวสิอัปเดตเอามาลงให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งสำหรับยอดไลฟ์สดกลุ่มปิดของเต้ายองตอนนี้ก็อยู่ที่คนเข้ามาเบิ่งอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าคน การไลฟ์สดของเต้ายองโดยเฉพาะเพราะไลฟ์ครั้งที่ผ่านมาเป็นการไลฟ์สด ระเบียบวาทศิลป์ไลฟ์ที่ผ่านมาก็มีคนมาเบิ่งอยู่ประมาณ 4,000 คน ฉะนั้นแล้วแฟนๆที่สงสัยว่าแอนอรดีมาหยังในจังหวัดมหาสารคามก็เป็นการมาพ้อกันในกลุ่มปิดของเต้ายองเพิ่งว่าภาพบนเวทีสิเป็นอย่างใดสร้างความประทับใจได้ส่ำใด ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่สวัสดีครับ